คลิปนี้ตัวเล็กพามาดูยายปุ่นแกงหยวกกล้วยใส่จิ้งหรีดจ้าเพราะว่ายายปุ่นน่ะได้จิ้งหรีดมาเยอะมากๆเลย
เพราะ
ไม่รู้จะทำอะไรกินก็เลยเอามาแกงใส่หยวกกล้วย ยายปุ่นก็ตัดต้นกล้วยมาจากนาเลยนะคะ ตัวเล็กอยากจะบอกว่าถ้าเอามาแกงใส่จิ้งหรีดนี่มันอร่อยเข้ากันมากๆเลย ตอนนี้ยายปุ่นก็กำลังสับปลาทูเค็มอยู่ค่ะทุกคน เพราะว่าบ้านตัวเล็กเขาจะใช้ปลาทูเค็มแทนปลาร้าเนาะ แต่ถ้าไม่มีปลาทูเค็มก็ใส่ปลาร้าได้ค่ะ ก็อร่อยทั้งสองแบบเลย ก่อนที่เราจะเอาจิ้งหรีดไปทำกับข้าวเราต้องเอาจิ้งหรีดมาคั่วให้มันหอมๆก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้ยายปุ่นไปหาจิ้งหรีดได้เยอะมากๆ แต่เราจะเอามาทำกับข้าวแค่หน่อยหนึ่งก็พอ ที่เหลือเราก็จะเอาใส่ตู้เย็นไว้เอาไว้กินวันหลังเนาะ ตอนที่ตัวเล็กพากเสียงอยู่เนี่ยน้องนาทีหลับนะคะ ตัวเล็กก็เลยพูดเบาๆ บรรยากาศที่บ้านตัวเล็กวันนี้ก็คืออากาศดีมากๆ ทุกทีอ่ะถ้าใกล้สงกรานต์นะคะ อากาศมันจะร้อนมากๆเลย แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าอากาศดีมาก ตื่นเช้ามาในลมพัดเย็นสบายเลยค่ะทุกคน จนน้องนาทีต้องใส่เสื้อแขนยาวเลยค่ะ ตอนนี้ยายปุ่นก็กำลังตำพริกหอมกระเทียมแล้วก็ขมิ้นอยู่นะคะ เราจะใส่ขมิ้นด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความเหลือง แล้วตัวเล็กก็เอากะทิของเราไปตั้งไฟก่อนค่ะตัวเล็กลืมบอกไปว่าตัวเล็กใส่ปลาทูเค็มไปในกะทิแล้วนะคะ แล้วก็เอาพริกที่เราตำเมื่อกี้มาใส่ลงในหม้อเลย คนๆให้มันละลายไปกับกะทิค่ะ แล้วก็ใส่หยวกกล้วยลงไปเลยนะคะ หยวกกล้วยนี่ขาวนวลผ่องกันเลยทีเดียว ตัวเล็กชอบกินหยวกกล้วยมากๆเลยนะคะ อะไรที่เป็นเกี่ยวกับต้นกล้วยตัวเล็กชอบกินหมดเลย โดยเฉพาะหัวปลีตัวเล็กชอบมากๆ เพราะว่าเอามาทำกับข้าวเมนูไหนก็อร่อยค่ะ พอใส่หยวกกล้วยเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันไปเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้มันนิ่มก่อนเลยค่ะ พอหยวกกล้วยของเรานิ่มแล้วนะคะ เราก็จะเอาจิ้งหรีดของเราใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่แค่นี้พอนะคะ เราไม่ใส่เยอะนะกลัวกินไม่หมดยายปุ่นใส่ขมิ้นนิดเดียวนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยเหลืองสักเท่าไหร่เนาะ เวลาที่ทำกับข้าวแล้วใส่ขมิ้นนะตัวเล็กก็ชอบกินเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเหลืองน่ากินดีอะค่ะ ขมิ้นมันช่วยทำกับข้าวให้มีสีสันขึ้นเนาะ ก็ปรุงรสนะคะ ใส่รสดีลงไปแล้วตามด้วยผงชูรสนะ ถ้ายังไม่เค็มก็ใส่เกลือลงไปหรือว่าน้ำปลาก็ได้นะคะ แต่ของเราตอนนี้ก็คืออร่อยแล้ว ตอนนี้ยายปุ่นก็หั่นต้นหอมผักชีแล้วก็ใบแมงลักลงไปเลยนะคะ ทุกคน แกงหยวกกล้วยใส่จิ้งหรีดก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ หอมน่ากินมากๆเลย ตัวเล็กก็ไม่ได้ทำคลิปยาวมาหลายวันแล้วนะคะ ตัวเล็กก็คิดถึงทุกๆคนนะ ก็เลยแวะมาทักทายกันค่ะ นี่จ้าหน้าตาแกงของเราก็เป็นแบบนี้ โอ้โห ควันลอยขึ้นมาก็คือหอมมากๆ ตัวเล็กอยากให้ทุกคนได้ลิ้มลองจังเลยอ่ะ มันอร่อยจริงๆนะคะ แค่เราเปลี่ยนจากไก่มาเป็นจิ้งหรีดแทนนะคะ มันก็อร่อยเหมือนกัน พอทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ก็พามาดูยายปุ่นกับหลานเล่นโยนลูกปิงปองกันค่ะ เราต้องรับลูกปิงปองให้ได้นะคะ นี่ค่ะเขาเล่นแบบนี้ค่ะ ต้องยิงให้มันลงกระบอกนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องรับให้ได้ ตัวเล็กสั่งมาให้เด็กๆเล่นนะคะ แต่ยายปุ่นนะประเดิมเป็นคนแรกเลย โดยรวมๆแล้วก็สนุกทั้งยายทั้งหลานเลยค่ะ ก็พากันเล่นผ่อนคลายกันเนาะ ใครแพ้ก็ต้องออกค่ะ ให้คนใหม่มาแทน ทุกคนดูสิคะว่าใครสนุกกับเพื่อน ตัวเล็กว่าน่าจะเป็นยายปุ่นแล้วล่ะค่ะ สนุกกว่าเด็กๆเลย เอาละค่ะ ความสุขของคนแก่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกนะคะ ตัวเล็กแค่แวะมาทักทายเฉยๆค่ะ ก็คิดถึงทุกๆคนนะเนาะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย